เกิดเป็นหนูก็ต้องอยู่ในท่อระบายน้ำ จะมาเป็นเชฟทำอาหารก็ดูจะอยู่ผิดที่ผิดทางเกินไปหน่อย แต่แน่นอนว่ามันใช้ไม่ได้กับหนูตัวนี้ เพราะนี่คือเรมี่ เจ้าหนูตัวสีเทาอมน้ำเงิน ตัวแทนคนชายขอบที่ใช้พรสวรรค์ด้านการรับรสและกลิ่นขั้นสุดยอดของเขา ต่อสู้กับชะตากรรมในชาติกำเนิด จนไปสร้างความปั่นป่วนในหลังครัวของภัตตาคารหรูมาแล้ว ใน Ratatouille แอนิเมชันเรื่องดังปี 2007 จากสตูดิโอ Pixar โดยเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในร้านอาหารฝรั่งเศสของออกุส กุสโตเชฟระดับตำนาน ผู้มีวลีติดปากว่าใครๆก็ทำอาหารได้
What I say is true. Anyone can cook.
ซึ่งจุดประกายให้เรมี่หนูท่อผู้หลงใหลในการทำอาหารแฝงตัวเข้าไปอยู่ใต้หมวกของลิงกวินี่เด็กหนุ่มเก็บขยะที่ทำอาหารไม่ได้เรื่อง
Pure.
แต่ได้งานหลังครัวเพราะเป็นลูกของกุสโต เรมี่จึงช่วยควบคุมการปรุงอาหารผ่านการดึงผมของเขา จนลิงกวินี่กลายมาเป็นเชฟมือหนึ่งของร้านโดยไม่รู้ตัว แม้แอนิเมชันเรื่องนี้จะเล่ามิตรภาพระหว่างคนกับสัตว์ได้อย่างอบอุ่น แต่ก็แฝงการวิพากษ์อคติและระบบชนชั้น ผ่านแนวคิดเสรีนิยมได้อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะเมื่อผู้สร้างเลือกที่จะเล่าผ่านหนูเป็นตัวละครหลัก แต่ทำไมต้องเป็นหนู เพราะหนูในวัฒนธรรมยุโรปเคยถูกโยงเข้ากับโรคระบาด Black Death ในช่วงยุคกลาง ทำให้หนูกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของความสกปรก ความแปลกแยกและสิ่งที่น่ารังเกียจที่ต้องกำจัด ในแอนิเมชันเรมี่เป็นสัตว์จากชนชั้นใต้ดินที่ฝันอยากจะเป็นเชฟร้านอาหาร fine dining ในประเทศที่ยกอาหารเป็นศิลปะของคนชั้นสูง ซึ่งเมื่อมองมาจากสถานะทางสังคมของเรมี่แล้ว แม้แต่พ่อของเขาก็ยังบอกว่ามัน
When all is
เป็นไปไม่ได้ เกิดเป็นหนูก็ต้องอยู่แบบหนู
you can't change.
การที่ผู้สร้างกำหนดให้หนูเป็นตัวละครหลักที่
Can only be
ทะเยอทะยานต่อสู้เพื่อกำหนดชะตาชีวิตของตนเอง
more of this?
จึงเป็นการเปรียบเทียบและสร้างปมความขัดแย้งทางชนชั้นที่ชัดเจนที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเรมี่ต้องซ่อนตัวอยู่ในหมวกของลิงกวินี่ถึงจะทำตามความฝันได้ มันก็สะท้อนถึงเส้นทางของคนกลุ่มน้อย ที่กว่าจะมีตัวตนก็ต้องเดินทางผ่านร่างของคนที่ระบบยอมรับก่อน พรสวรรค์ของพวกเขาถึงจะได้รับการมองเห็นในสังคมที่ยังตัดสินคุณค่าจากภาพลักษณ์ และในท้ายที่สุดการพยายามของเรมี่ก็ได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะการปรับสูตร Ratatouille เมนูสตูผักแบบบ้านๆให้กลายมาเป็นอาหารระดับภัตตาคารจนชนะใจอีโก้นักวิจารณ์อาหารผู้ทรงอิทธิพล ส่งผลให้เขาเปิดร้านอาหารของตัวเองได้ และพิสูจน์ให้เห็นด้วยว่า ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็มีสิทธิ์เลือกชีวิตที่ต้องการได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ใช่หนูทุกตัวที่จะมีโอกาสแบบเรมี่ตราบใดที่อคติยังคงนิยามว่าใครคู่ควรและใครอยู่ผิดที่ผิดทาง Ratatouille จึงไม่ใช่แค่แอนิเมชันที่บอกเล่าการทำอาหาร แต่ยังเป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยเสรีภาพในการนิยามตัวเองของคนชายขอบบนโลกที่ชนชั้นและอำนาจยังคงสามารถกำหนดทางเลือกของชีวิตว่าใครมีสิทธิ์ที่จะฝันมากกว่ากัน